คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมไปดูถนนเมื่อโครงการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์ บึงกาฬ อุดรนะครับท่านผู้ชม ว่าความเป็นไปได้จะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นนี่ก็จะเป็น โครงการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์นะครับจากจังหวัดอุดรมาบึงกาฬนะครับ รูปร่างก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปกับบ่าวบึงกาฬเลยนะครับมุ่งหน้าไปจังหวัดบึงกาฬอันนี้จะอยู่จังหวัดอุดรนะครับอันนี้ก็จะ ไป ถ้าเสร็จแล้วถนนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ถนนจากมอเตอร์เวย์จากอุดรมาบึงกาฬเรา ระยะทางก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับ ข้ามหลายที่หลายทางอันนี้ก็คงจะข้ามถนน แถว หนองหานนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเส้นทางมาหนองหาน นะครับเส้นทางนี้มาหนองหานมาบ้านดุงนะครับมาเฝ้าไร่ แล้วก็มาสู้แล้วก็มา อำเภอเมืองบึงกาฬเรานะครับ โครงการก็ คงจะเริ่มหลังจาก สะพานเสร็จหรือยังไงนะครับก็คอยติดตามไปนะครับ เป็นถนนมอเตอร์เวย์เป็นถนนแนวใหม่นะครับท่านผู้ชมจากอุดรมาบึงกาฬ เอา บรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าเออถนน มอเตอร์เวย์บึงกาฬ อุดรเห็นพูดตั้งนานแล้วจะเป็นยังไงก็ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเพียงแต่เป็นรูปร่างมาให้เราได้ดูได้ชมก่อนตัวจริงก็คงต้องรอ สะพานไทยลาวเสร็จโน่นนะครับท่านผู้ชม ก็คงจะเริ่ม เป็นจริงเป็นจังแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีแบบแปลนแบบนี้มาถ้าเห็นแบบแปลนแบบนี้มาก็ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตารอเลยว่าต้องมาแน่ๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับ ถนน มอเตอร์เวย์จากอุดรมาบ้าน เราคือบึงกาฬเรียนะครับท่านผู้ชม ความยาวก็หนึ่งร้อย ห้าสิบห้ากมนะครับ ก็ผ่านพื้นที่หลายพื้นที่นะครับทั้งห้วยหนองคลองบึงนะครับ เป็นสะพานยกระดับบ้างบางส่วนก็ยกระดับอย่างตรงนี้ก็คงจะข้ามน้ำสงครามแล้วนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ที่มาเห็นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่พอมาถึงตรงนี้ก็จะมาชนถนนบายพาสที่จะไปถนน ที่จะไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับท่านผู้ชมมาสิ้นสุดตรงนี้นะ บ้านเหล่าถาวรนะครับจะมาชนกับถนน ไป สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าตรงนี้ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับจะเป็นทางโค้งทางเลี้ยวทางลงตรงนี้นะอันนู้นก็จะมาจากอุดรมาโค้งลงตรงไป ใครจะไป สะพานก็ไปไปบึงกาฬก็ไปตรงนี้นะครับ เป็นที่สิ้นสุดตรงนี้สะพาน ไปไทยลาวก็ไปได้นะครับ เริ่มนะครับเริ่มเป็นความจริงแล้วนะครับสำหรับโครงการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์ บึงกาฬอุดรอุดรบึงกาฬเรานะครับ ก็ผ่านหลายอำเภอนะครับจาก กุมภาวาปีมาหนองประจักษ์ แล้วก็ศิลปาคมอะไรเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาหนองหาน มาหนองหานเข้าบ้านดุง บ้านดุงก็จะมา เฝ้าไร่นะครับเฝ้าไร่ก็มาโซ่มาโซ่ก็จะเข้า มาโซ่ก็จะเข้า ไหนล่ะเข้าอำเภอเมืองบึงกาฬเลยนะครับ มาสิ้นสุดตรงบ้านเหล่าถาวรนะครับจะมาชนกับถนน ที่จะไปสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬปากสันตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ไอ้ที่มองเห็นที่รถวิ่งไปวิ่งมาก็จะเป็นถนนไปสะพานไทยลาว ตัวยกระดับนี้ก็จะเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะครับมาลงนี้เลยนะครับบ้านเหล่าถาวรนะครับ คอยติดตามชมนะครับว่าจะเป็นยังไงมายังไงนะครับเราก็อยากจะได้นะครับสำหรับถนน มอเตอร์เวย์ นะครับ ขอให้มาเร็วๆเถอะบ่าวบึงกาฬก็จะรออยู่นะครับ